คนไหน ที่ทำให้ฉันอุ่นใจ และไม่เคยมีใครจะดีได้เท่าเธอ
เล่าถึงที่มาดีกว่า น่าสนใจมากๆสำหรับ
อ่ะ ค่ะ
เพลงนี้กว่าจะได้ทำเนี่ย มันเริ่มมาจากอะไรนะฮะ
อืม ก็แบบมันเป็นเรื่องบังเอิญมากๆแล้วก็โชคดีมากนะคะก็คือจะมีงานเขาเรียกว่า screen test
เหมือนเป็น showcase ของ
อืม อ่า
อ่าใช่ใช่
ค่ายทูแฟนเตเชียอย่างเงี้ยเนาะ
ก็จะมีแบบว่ามีผู้ใหญ่มานั่งดูกันว่าเออคนนี้มีโชว์อย่างนู้นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ครับ
มากมายแล้วก็บังเอิญวันนั้นมีพี่หนึ่งณรงค์วิทย์มาดูด้วยค่ะแล้วก็มีโชว์ร้องเดี่ยวด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบเข้าตาพี่หนึ่งอะไรก็ได้ไปร้องเพลงประกอบละคร
อืม อื
อ๋อ
อ่าตอนแรกก็ได้ไปร้องไกด์ก่อนก็ไม่รู้จะได้ร้องจริงๆหรือเปล่าก็ไปร้องไกด์ก็ลุ้นมากรอผลแบบทุกวี่ทุกวันอะไรเงี้ย
ม อ่า ค่ะ อืม
ครับ
แล้วพอได้ก็โอ้โหแบบจะปิดบ้านเลี้ยงอ่ะแล้วนี่ที่บ้านก็คือบอกว่าถ้าแบบ
<laughs>
on air วันแรกเนี่ยก็จะแบบมานั่งมานั่งดูแบบนัดนัดกัน
อืม
มันจะมาเมื่อไหร่
มา นัดกันมานั่งดูว่าดูละครแต่ลูกไม่ได้เล่นนะแต่ว่าจะรอฟังเพลง
<laughs> อ่
อ๋
อ่า
า
อ
นี่จะประกาศทั้งซอยเลยนะ
เออดีนะ
ว่าเล่นมา
<laughs> ว่าร้องเพลงประกอบละครเรื่องนี้ทำงานกับพี่หนึ่งมีโอกาสได้เจอกันด้วยตอนทำงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็พี่หนึ่งก็น่ารักนะคะก็ก็ไม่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 ดุเลยอ่ะก็
อืม
อืม
ใจดีมากก็อยากได้อะไรก็บอกเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆก็มีบ้าง
อืม เกรงไหมเพราะแบบเราแบบรู้แบบไม่ได้ทำงานอะไรอย่างนี้มาแบบห่างมานานเกรงไหม
ตื่นเต้นไง
เกรงนะคะแบบทำตัวไม่ถูกแบบไม่ได้เข้าห้องอัดนานด้วยเอ๊ะจะทำยังไงจะร้องผิดหลายเทคหรือเปล่าจะ
อืม อืม
อ่า
เสียเวลาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เกรงใจพี่หนึ่งด้วยแบบ
ค่ะ
เจ้าของเพลงมานั่งเอ๊ะท่านร้องเพี้ยนตรงนี้เขาจะหาว่าไม่ทำกันบ้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างค่ะแต่ก็พี่หนึ่งก็ไม่ดุค่ะมีอะไรก็แบบบอกเออตรงนี้นิดนึงอยากได้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยใจดี
ไม่ต้องถามว่าฉันเป็นอย่างไรขาดเธอแล้วและฉันจะอยู่ได้ไหมเก็บคำถามเหล่านั้นของเธอเอาไว้เธอจะโทรหาฉันเพื่ออะไรกันเธอทำร้ายฉันยังโหดร้ายปล่อยให้ฉันทรมานกับความรักที่หลอกลวงตลอดมาแม้ในใจฉันยังคงลืมเธอไม่ได้แต่ก็รู้จะกลับไปจะปวดร้าวสักเท่าไรได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าสักวันฉันจะพบคนที่ดีปล่อยให้ น้ำตาลบทุกความทรงจำลบทุกคำที่เธอได้ฝากไว้แม้จะนานสักเท่าไรจะลบเลือนเธอให้ได้สักวัน ปล่อยให้ชีวิตนั้นดำเนินต่อไปแม้ว่ามันจะทรมานเท่าไรฉันจะแข็งแกร่งลุกขึ้นยืนด้วยตัวฉันเอง โดยไม่มี โดยไม่มี โดยไม่มีเธอ ไม่ต้องถามว่าฉันเป็นอย่างไรขาดเธอแล้วและฉันจะอยู่ได้ไหมเก็บคำถามของเธอไปไม่อยากรู้ไม่สนใจอะไรแล้ว แม้ในใจฉันยังคงลืมเธอไม่ได้แต่ก็รู้จะกลับไปจะปวดร้าวสักเท่าไรได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าสักวันฉันจะพบคนที่ดีปล่อยให้น้ำตาลบทุกความทรงจำลบทุกคำที่เธอได้ฝากไว้แม้จะนานสักเท่าไรจะลบเลือนเธอให้ได้สักวัน ปล่อยให้ชีวิตนั้นดำเนินต่อไปแม้ว่ามันจะทรมานเท่าไรฉันจะแข็งแกร่งลุกขึ้นยืนด้วยตัวฉันเอง โดยไม่มี โดยไม่มี โดยไม่มีเธอ ไม่มีคนไหน ที่ทำให้ฉันอุ่นใจ และไม่เคยมีใคร จะดีได้เท่าเธอ ขอบคุณที่